ครับดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีมีน ในเดือนกันยายนนี้นะครับ อันนี้เป็นฉบับย่อๆนะครับไปไวๆนะครับ เอาการงานก่อนนะครับการงานเนี่ยดาวพฤหัสนะครับ ภาพรวมการงานทั้งเดือนก็คืองานปกตินะครับ ไม่มีเรื่องเสียหายอะไร ราบรื่นนะครับ อันนี้ผ่านนะครับย่อๆเลยนะครับกระชับเลย ทีนี้มาดูเรื่องของ การงานไปแล้วก็การเงินนะครับ การเงินก็ปกติครับ ไม่มีอะไรเสียหาย เงินได้ปกติจากธุรกิจปกติของท่านนะครับ ถือว่าการเงินปกติแต่ว่ามันมีพิเศษตรงที่ว่า ลัคนามีนในเดือนกันยายนนี้ มันจะต้อง มีการใช้จ่ายเงินนะใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวไปลงรายละเอียดทีหลังนะครับนะ ส่วนเรื่องคู่ครองความรักนะครับสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักมีคู่ครอง ก็ต้นเดือนก็ 11 วันแรกนะครับดาวพุธดาวคู่ครองมาอยู่ตรงนี้ นะ คู่ครองก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับมีปัญหา ตัวท่านก็ไปช่วยคู่ครองท่านในการแก้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดกับคู่ครองนะครับ ทีนี้ วันที่ 11 ดาวคู่ครองคือดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดก็ปัญหาเรื่องคู่ครองก็หมดไปนะครับนะหมดไปนะครับ ชีวิตรักชีวิตสมรสอะไรก็ปกตินะปกตินะครับอ่ะทีนี้ มา ดูเป็นวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวนะครับ วิจารณ์ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ ช่วงต้นเดือนไปไวๆนะครับดาวศุกร์ต้นเดือนเนี่ยมาอยู่นี่ ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับราชาโชคนะตำแหน่งที่ดี อยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวศุกร์อยู่ในภพปุตตะ นะครับปุตตะแปลว่าลูกจ้างพนักงานสำหรับท่านที่มีลูกจ้างพนักงานปุตตะว่าสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็ขวัญกำลังใจความคึกคักความกระฉับกระเฉงในจิตใจท่านนะครับ ตอนที่ดาวศุกร์อยู่ภพ ปุตตะตรงนี้นะ มันอยู่ตั้งแต่1คืออยู่ตั้งแต่ต้นเดือนนะ1กันยาจนถึงวันที่15นะ16กันยาก็ย้ายสรุปง่ายๆครึ่งเดือนแรกที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ มัน โดยที่ดาวศุกร์เนี่ยส่วนหนึ่งนั้นเป็นภพมรณะนะครับนะ มรณะก็เกี่ยวบุตรบริวารลูกจ้างสัตว์เลี้ยงนะมีปัญหาเดือดร้อนนะครับนะเช่นลูกของท่านเจ็บป่วยอุบัติเหตุก็ได้หรือลูกของท่านถูกหลอกถูกโกงนะหรือมีเรื่องเดือดร้อนอื่นๆนะครับหรือมีเรื่องเสียหายอื่นๆ คนที่มีลูกจ้างพนักงานลูกจ้างเจ็บป่วยลูกจ้างลาออกก็ได้ลูกจ้างอุบัติเหตุด้วยหรือลูกจ้างท่านทุจริตโกงท่านก็ได้นะครับบางทีก็ท่าน มีคดีความฟ้องร้องลูกจ้างเลยนะฟ้องร้องลูกจ้างพนักงานท่านนะครับนะ คนมีสัตว์เลี้ยงนะครับน้องหมาน้องแมวอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยท่านเสียเงินอีกแล้วนะเห็นไหมเสียเงินอีกแล้วนะลูกเจ็บป่วยลูกมีเรื่องเดือดร้อน ก็ต้องเสียเงินนะมีการใช้จ่ายเงินแต่ท่านมีเงินนะครับมีเงินเพราะเงินได้จากธุรกิจของท่านนะครับปกตินะครับ สัตว์เลี้ยงของท่านอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนคนอื่นสุนัขไปกัดคนอื่นก็ท่านก็ต้องไป รับผิดชอบอย่างนี้นะครับออกแนวนี้ ซึ่ง มันเป็นเดือนที่ช่วง ต้นเดือนเนี่ยนะจนถึงไอ้ช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้จิตใจท่านจะหดหู่นะครับ นะจิตใจท่านจะหดหู่ดูเศร้าอ่ะนะครับ เนื่องจากมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงบุตรบริวารของท่านแหมลูกน้องโกงนี่มันก็เศร้าใจนะผิดหวังเลยนะครับนะ แต่กลางเดือนไปแล้วนะครับกลางเดือนไปแล้วที่ดาวศุกร์นะออกจาก ดาวศุกร์คือดาวมรณะนะครับนะมรณะแปลว่าเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะถูกหลอกถูกโกงอะไรพวกนี้นะ มันออกมาจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ดาวศุกร์มันมาอยู่ที่ไอ้ ดาวศุกร์มันดันมาอยู่เรือนอรินะครับดาวศุกร์มาอยู่เรือนอรินะ เนี่ย16 กันยาจนถึงสิ้นเดือนนะครับเนี่ยสิ้นเดือน อันนี้คือต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับนะ ผมบันทึกคลิปวันนี้มันก็เลยตีหนึ่งไปแล้วนะครับของคืนวัน อังคารนะครับ ผมบันทึกคลิปคืนวันอังคารที่16 กันยายน 2568 แต่มันเลยเที่ยงคืนไปแล้วมันก็ เป็นวันใหม่นะเป็นวันที่17นะครับนะบอกเลยคือบันทึก คืนวันอังคารที่16นะครับต่อนะครับดาวศุกร์ย้ายมาแล้วเนี่ย นะ มาอยู่ในภพอริแต่ว่าดาวศุกร์เป็นดาวมรณะนะครับมาอยู่ภพอริเนี่ยนะ เล่นกับดาวเสาร์นะดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูมันก็ต้องมีเรื่องร้ายเรื่องเดือดร้อนนะครับ นะแล้วดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนวินาศด้วยดาวเสาร์นี่มันหมายถึงลาภะนะครับลาภะตกวินาศเนี่ย คนราศีมีนมันก็รายได้ผลประโยชน์มันก็ลดลงนะครับนะออกแนวนี้ เดี๋ยวจะสับสนว่าเอ๊ะ รายได้ผลประโยชน์มันก็คือเงินมันคนละส่วนกันนะครับ ภพกระดุมพระหรือการเงินนี่คือเงินเก่าเก็บเงินที่อยู่ในคลังเงินที่อยู่ในตู้เซฟนะครับนะส่วนในรายได้หรือผลประโยชน์ที่มันเข้ามาทุกวันทุกเดือนอันนี้มันคนละเรื่องนะครับนะ มันเข้ามาแล้วมันเก็บไม่ได้มันต้องจ่ายไปนู่นไปนี่นะครับมันคนละส่วนกันนะ ทีนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ดาวศุกร์ต่อนะครับดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์อยู่ ดาวราหูอยู่ภพวินาศนะครับนะ ดาวเสาร์มันจะลาภะก็ลาภะว่ารายได้ผลประโยชน์ความสำเร็จอะไรพวกนี้นะครับนะ เมื่อลาภะตกวินาศก็แสดงว่ารายได้ของท่านบางอย่างก็มันก็ลดลงนะลดลงแต่ก็คงไม่มากหรอกนะ ศุกร์กับเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูครับก็มีผลให้ท่านลัคนามีนบางท่านนะครับ ลัคนามีนบางท่านนะก็คือชาวลัคนามีนบางท่านที่การเงินไม่เข้มแข็งนะครับนะอาจจะต้องไปกู้ยืมเงินนะครับเพราะว่า ศุกร์อยู่ภพอรินะอริแปลว่าหนี้สินนะครับอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินนะครับนะเล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะครับนะ เฉพาะคนที่การเงินไม่เข้มแข็งนะครับ อีกอย่างนึงก็คือดาวอังคารตัวนี้มันก็ตกเนี่ยวันที่12กันยายนเนี่ยดาวอังคารตัวนี้ดาวการเงินตัวนี้ก็ตกภพมรณะด้วยเนี่ยก็คือการเงินเสียหายนะบางคนนะบางคนที่การเงินเสียหายก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับนะ และประการต่อมาการกู้หนี้ยืมสินมันก็ต้องมีการทำสัญญานะครับเห็นไหม ไอ้ดาวอาทิตย์ดาวอริอริแปลว่าหนี้สินเจ้าหนี้มาอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิว่าการทำสัญญา การทำสัญญาก็ต้องลงนามกู้เงินก็ต้องมีการเซ็นสัญญานะครับเอกสารสัญญานี่แหละครับเนี่ยมันก็เป็น มันมีโอกาสเป็นไปได้นะภาษาโหรก็เรียกว่ามันมีเกณฑ์นะสำหรับบางคนนะมีนบางคนลัคนามีนบางคนที่การเงินไม่เข้มแข็งนะอาจจะต้องมีการ กู้ยืมเงินนะครับออกแนวนี้นะที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ ทีนี้วิเคราะห์วิจารณ์ดาวต่อไปนะครับชุดต่อไปเนี่ยดาวเกตนะ เกต ดาวเกตเนี่ยเกตยาววันที่13ตีว่ากลางเดือนนะ13 4 15 16 17เนี่ยถือว่ากลางเดือนครับมันอยู่ในนี้กลางเดือนนะครับเนี่ยนี่ก็16 11เนี่ยมันเกินเลข10มาแล้วเนี่ย12เนี่ย17ดาวอาทิตย์ย้าย13แต่มันก็ใกล้กับ15 16มันก็กลางเดือนเนี่ยมันย้ายมาตรงนี้ทีนี้ดาวเกตมาอยู่ ภพสัจจะสัจจะว่าพี่น้องที่เกิดต่างกันมาการเจรจาการเดินทางการนัดแนะการนัดหมายนะครับนะการเจรจาต่อรองนะการสื่อสารติดต่อ นะครับอยู่คู่มฤตยูอันนี้ให้โทษแล้วนะให้โทษนะครับให้โทษ ทำมุมฉากกับ เสาราหูนะทำมุมฉาก90องศากับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยตรงนี้ นะอันนี้ก็พบการเจรจา สัจจะก็พี่น้องที่เกิดต่างกันมานะครับออกแนวนี้นะ ก็คือมีข้อเสียนะครับข้อเสียนะบางท่านนะลัคนามีนบางท่านที่มีคดีความนะอย่าลืมว่าวินาศแปลว่าคดีความนะ การถูกโจรกรรมก็ได้การ ขโมยขึ้นบ้านโจรกรรมรถยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นไปได้หมดนะครับท่านที่มีคดีความนะครับท่านจะต้องเสียเงินจ่ายเงินเพื่อการต่อสู้คดีเพื่อดำเนินคดีไม่ใช่ครับเพื่อดำเนินการด้านคดีความนะก็ต้องจ่ายเงินนะเสียเงินนะเงินไอ้ถูกจ่ายเพื่อการนี้นะครับนะเพื่อดำเนินการพวกนี้นะคนที่ถูกโจรกรรมทรัพย์สินนะพวกนี้มีการจ่ายเงินเพื่อดำเนินการในการติดตามทรัพย์สินคืนแบบนี้นะครับ ออกแนวนี้ ข้อเสียประการที่2นะครับอิทธิพลจากดาวเกตมาอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยมฤตยูก็แปลว่าดาว อาเพศนะโทษทุกข์ทายเสามัวเมาทายราหูอายุยืนทายเกตอาเพศทายมฤตยูนะครับนะมฤตยูตรงนี้นะครับ ข้อเสียประการที่2นะครับท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับญาตินะครับปัญหากับญาติท่านปัญหาเรื่องที่ดินปัญหากรณีพิพาทที่ดินนะครับนะบางท่านอาจจะเอารถเข้าอู่ซ่อมก็ได้ดัดแปลงรถยนต์ซ่อมรถยนต์นะครับ ออกแนวนี้บางคนก็ใช้จ่ายเงินในเรื่องของพัฒนาที่ดินถมขุดดินถมที่รื้อรั้วเก่าเสียเงินอีกแล้วนะครับ นะครับ บางท่านก็ซ่อมบ้านหรือดัดแปลงบ้านดัดแปลงออฟฟิศ ดัดแปลงสำนักงานอะไรพวกนี้นะก็ต้องใช้เงินนะเกิดจากอิทธิพลพวกนี้นะครับนะ จริงๆเนี่ยดาวตัวนี้ มันก็เล็งไปที่ ไม่ใช่เล็งหรอกดาวเกตมฤตยูตัวนี้มันก็ตีโกนมาที่ดาวพุธด้วยนะครับ ทีนี้พอเท่านี้ก่อนนะ ดาวต่อไปบ้างไปไวๆนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ดาวอังคารนะครับนะ ดาวอังคาร อันนี้ไม่ต้องเอาต้นเดือนผ่านไปแล้ว เอากลางเดือนไปต้นไปนะอิทธิพลดาวอังคารนะครับ12 กันยายนถือว่ากลางเดือนมาแล้วเนี่ยดาวอังคาร ยกย้ายออกจากเรือนคู่ครองมาอยู่ที่ เรือนมรณะนะครับ ดาวอังคารส่วนหนึ่งนั้นมาการเงินของสุภะดาวอังคารเส้นสุภะ สุภะการเงินตกมรณะนะครับ ถ้าดาวอังคารมาถึงเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าบิดามารดา แปลว่าลูกค้านะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานนะเรื่องต่างประเทศนะวันนี้เมื่อตกมรณะก็คือเรื่องพวกนี้เสียหายหมดเลยนะเสียหาย หรือเดือดร้อนหรือติดขัดนะครับนะ หรือล่าช้านะครับนะหรือเหน็ดเหนื่อยเสียเวลาเกินความจำเป็นนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จนะสำเร็จแต่ว่า แทนที่มันจะ5 วันเสร็จมันกลายเป็นคูณ2อีก10 วันเสร็จอย่างนี้นะ เหนื่อยน้อยแต่เป็นเหนื่อยมากอย่างนี้นะครับ ดาวอังคารตก มรณะตรงนี้นะอยู่ในภพมรณะตรงนี้ตั้งแต่12 กันยายาวไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย ส่งผลยังไงครับนะมีข้อเสียหนึ่งบิดามารดามีเรื่องเดือดร้อนเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่มีแรงอย่างนี้หรือบิดามารดาถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้เป็นไปได้หมดเลยนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการอย่างนี้หัวหน้างานอาจจะไม่ค่อยหัวหน้างาน จ้องหาเรื่องหรือหัวหน้างานจ้องจับผิดอย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าหัวหน้างานไม่รักนะครับ ออกแนวนี้ นะครับข้อเสียประการที่2นะครับกิจกรรมต่างประเทศทุกชนิดเสียหายไม่ราบรื่นนะครับนะ จะไปศึกษาต่างประเทศจะเดินทางต่างประเทศ Import Export นะนำเข้าส่งออกสินค้าต่างประเทศ กิจกรรมอะไรธุรกรรมต่างประเทศเนี่ยมันติดขัดนะครับไม่ราบรื่นนะ ข้อเสียประการที่3นะครับนะตัวท่านจะอยู่ในภาวะอึดอัดคับอกคับใจหรืออยู่ในภาวะจำยอมเป็นลักษณะที่ว่า ท่านจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้อย่างใจท่านนะครับเนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เป็นพ่อแม่หัวหน้างานนะครับนะ ไม่เห็นด้วยครับหรือไม่อนุญาตไม่อนุมัตินะครับนะ แม่หนักนะท่านต้องระงับอารมณ์นะครับ ไม้ซีกจะไปงัดไม้ซุงนะครับนะ ใครอย่าไปทะเลาะกับก้อนหินนะครับนะครับอ่ะทีนี้ วันที่28 กันยายนเนี่ยดาวพุธนะดาวพุธจะย้ายออกจากไอ้ที่ ภพคู่ครองจากไอ้ที่ตำแหน่งเกษตรมหาอุดเนี่ยมาอยู่ที่ ราศีตุลราศีตุลเป็นภพมรณะนะครับก็เท่ากับว่าคู่ครองตกมรณะเนี่ยคู่ครองก็จะ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือ คู่ครองจะไม่มีภารกิจที่ต้องไปเคลียร์เรื่องเก่าๆอะไรพวกนี้นะเรื่องใหม่ไอ้เรื่องปัจจุบันก็มีอยู่แล้วเนี่ย นะครับบางคนก็คู่ครองก็อยากจะไป พบหมอ เพื่อการรักษาพยาบาลอย่างนี้ออกแนวนี้ก็ได้นะครับ หรือคู่ครองมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงหรือถูกรัดเอาเปรียบก็ได้นะมรณะหรือว่าถูกหลอกถูกโกงถูกรัดเอาเปรียบนะครับต้องระวังด้วยนะดาวพุธคือการเจรจาดาวอังคารคือดาวแบบดาวนักดอกนักเลงออกบู๊เจรจาดูเดือดเผ็ดมาระวังคู่ครองท่านนะครับไปทะเลาะไปขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับกับพ่อแม่ของท่านก็ได้นะครับหรือกับ พ่อแม่ของเขาเองนะครับคู่ครองอาจจะเป็นแบบนี้นะครับหรือคู่ครองท่านไปทะเลาะกับลูกค้ารายใหญ่นะครับนะครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับเป็นข้อเสียนะ ทีนี้ การที่ทีนี้ผมจะมาดูที่ดาวพฤหัสดาวใหญ่นะครับ ดูที่ดาวพฤหัสดาวใหญ่ ดาวพฤหัสเนี่ย เดือนกันยายนนี้นะครับ พฤหัสเนี่ยเดือนกันยายนนี้ จะโคจรอยู่ ภพไอ้พันธุนะครับเดือนตุลานี่จะโคจรเข้าเรือนไอ้ปุตตะนะครับอยู่3เดือนนะอยู่3เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ก็ถือว่า ถึงพฤหัสย้ายไปอยู่ที่ภพปุตตะแล้วเนี่ย ก็ให้คุณอยู่นะครับจะให้คุณในเรื่อง ลูกหลานบริวารท่านจะได้ ลูกท่านจะประสบความสำเร็จนะลูกท่านเรียนหนังสือก็จะ ผลการเรียนที่ดี นะอาจจะได้เป็น ได้เกียรตินิยมหรือ ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนมหาลัย สร้างชื่อเสียงให้ท่านด้วยนะมหาอุดนี่มันยิ่งใหญ่นะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวท่านจะได้ พนักงานคนใหม่ที่เก่งนะครับที่มาช่วยกิจการท่านอย่างดีเลยนะครับนะ ท่านที่เป็นสายพนันสายเสี่ยงโชคเนี่ยดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะเนี่ยตุลาคมธันวาเนี่ยท่านจะมีประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคได้เงินก้อนใหญ่นะครับนะ แม้แต่เสียอย่างเดียวไอ้ดาวราหูเนี่ยมันเป็น ไอ้ช่วงที่ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยดาวการพนันเนี่ยดาวเสี่ยงโชคเนี่ย ดาวเจ้าการมันนะมันคือดาวราหูนะครับนะมันตกวินาศนะครับนะ มันก็เลย ดวงเสี่ยงโชคเนี่ยมันไม่เต็ม 100% นะแล้วการเสี่ยงโชคมันคือลาภะมันคือรายได้เสริมนะครับแล้วดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเสาร์เนี่ยมันดันไปตกภพ วินาศอีกดังนั้นเนี่ย ถ้าผมจะหักลบกบหนี้แล้วเนี่ยตามสไตล์ผมนะครับเพราะผมไม่อวยอยู่แล้วนะครับ จากการที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนปุตตะซึ่งการเสี่ยงโชคเนี่ย ผมว่าจะได้สัก 70% นะครับนะครับจากที่ในอดีตมาตรฐานท่านเนี่ยเวลาท่านมีโชคในการเสี่ยงสูงสุดเนี่ยจะได้ 100% เนี่ยไอ้ช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าเรือน ไอ้ปุตตะนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย ปลายปีนี้นะท่านจะได้โชคสูงสุดเนี่ยในเรื่องของเสี่ยงโชคนะครับประมาณ 70% นะครับเนื่องจากว่า ดาวการพนันดาวไอ้ราหูเนี่ยวินาศแล้วก็ดาวเสาร์ดาวลาภะเนี่ย โชคลาภรายได้พิเศษเนี่ยมันก็มาอยู่วินาศเสียถึงแม้มันจะเป็นคู่มิตรนะครับถึงแม้มันจะเป็นคู่มิตรเนี่ย มันเป็นวินาศนะครับนะ ผมทายดีไม่ลงนะครับบางท่านอาจจะทายว่าเฮ้ยวินาศเนี่ยลับๆผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจอิทธิพลสนับสนุนลับๆเพราะวินาศลับๆมันถูกไหมเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะตำราว่าอย่างนั้นเนี่ยผมไม่เคยสนตำรานะครับแต่ผมทายผมออกคลิปช้าเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้ลอกใครนะครับผมคิดเองนะแล้วผมคิดบางทีผมพิถีพิถันนะครับ แล้วงานหลักของผมจริงๆมันคืองานดูดวงออนไลน์นะครับนะ มันก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะนี่เป็นคลิปที่3นะในรอบเดือน กันยายนนี้นะวันนี้ก็คืนวันที่16นะครับอ่ะวิเคราะห์อีกตัวหนึ่ง ไม่วิเคราะห์ไม่ได้เลย นี่ครับดาวราหูกับเสาเนี่ย ร้อย มากุมตรงนี้มาอยู่ราศีกุมเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ149 ปีนะตีว่า150 ปีนั่นแหละนะ สมัยต้องล่าสุดนู่นตั้งแต่สมัย ที่มันกุมกันอยู่ตรงนี้สมัยรัชกาลที่5ปีพ.ศ. 2419นะครับนะ149 ปีมาแล้วนะครับนะ เมื่ออยู่ตรงนี้นะครับ ส่งผลยังไงครับส่งผลเสียครับนะ แล้วมัน มาทำมุมฉาก 90 องศากับ ดาวมฤตยูนะแล้วดาวพฤหัสก็ตั้งรับอยู่ตรงนี้นะ พฤหัสตั้งรับตรงนี้3 เดือนก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา แล้วอีกเดือนครึ่งก็คือมกราปีหน้าแล้วก็กุมภาตั้งแต่วันที่1 กุมภาจนถึง13 กุมภาเนี่ย ดาวพฤหัสถึงจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆดาวพฤหัสเนี่ยมันย้ายมาอยู่ตรงไอ้ถอยหลังมาอยู่ไอ้ราศี มิถุนเนี่ยประมาณวันที่23 24 ธันวาคมนะแต่ตีเลขกลมๆก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาน่ะง่ายดีครับนะผมอะไรยากๆผมไม่นี้หรอกนะครับนะผมไม่ จะต้องมาโอ้โหเนียบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยย้ายวันที่ ก็ตีเลขกลมๆอ่ะดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้3 เดือนครับตุลาพฤศจิกาธันวานะแล้วก็ถอยหลังมาอยู่ราศีมิถุนเนี่ยเดือนครึ่งเนี่ยง่ายๆเลยนะครับจะได้ไม่งง แล้วทีนี้ที่จะทายต่อไปนี้ คือคนลัคนามีนเนี่ยมันจะมีเรื่องใหญ่ๆนะครับนะอันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะสไตล์ผมไม่เคยไปลอกใครนะครับ ช่องอื่นทายไงผมไม่เคยสนเลยนะครับท่านจะมีความอึดอัดใจนะ มันเป็นเรื่องการพูดคุยการเจรจากับใครกับพี่น้อง ของท่านเองพี่เขยน้องเขย พี่สะใภ้น้องสะใภ้ นะครับมารวมไปถึงตรงนู้นนะมันจะคิดว่าเป็นพี่น้องที่เกิดจากกันมาอย่างเดียวไม่ได้นะ มันจะมีบางทีบางคนเนี่ยมันมีพี่เขยน้องเขยพี่สะใภ้น้องสะใภ้มันมีอิทธิพลมากกว่าพี่น้อง ที่เกิดตามกันมาของตัวท่านเองอีกนะครับมันจะมีการพูดการเจรจานะครับนะ หัวใจของมันก็คือว่าดาวแบบเนี้ย นะครับวินาศอย่างเงี้ยมันก็เรื่องอึดอัด เรื่องภายในใจท่านนะที่มันอัดอั้นตันใจท่านนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ นี่เรื่องพี่น้อง วงศาคณาญาติเราท่านแหละพี่น้องท่านนั่นแหละนะ มันเป็นเรื่องการเจรจานะครับนะ เจรจาปัญหาหนักอกที่มันสุมอยู่ในใจท่านนะครับนะ ทีนี้หัวใจมันคือท่านจะต้องวางแผนการเจรจานะครับวิธีเจรจา คิดทำอย่างไรอย่าเจรจาอย่ากระทำการด้วย ความโมโหด้วยอารมณ์โกรธนะครับนะมันจะไม่สำเร็จครับนะมันจะเกิดเรื่องเสียหายร้ายแรงนะครับนะ เพราะมันเกี่ยวพันกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเกี่ยวพันกับพ่อแม่ด้วยเกี่ยวพันกับผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานเกี่ยวพันกับนายจ้างด้วยนะครับนะครับท่านจะต้องวางแผนนะครับ นี่มันจะส่งผลเนี่ยถ้าเจรจาผิด พูดคุยผิดเนี่ย พังเลยนะเนี่ยเพราะวินาศวินาศสันตโลนะครับนะจะมีผลเสียต่อท่านนะครับนะครับ ดังนั้นคนลัคนามีนเนี่ย ช่วงระยะเวลา 5 เดือนเศษๆที่ เสาราหูกุมไปอยู่ภพวินาศเนี่ยแล้วก็ทำมุมฉากกับ ดาวมฤตยูที่หมายถึงการเจรจาตรงนี้นะครับ คือตั้งแต่ 23 สิงหาถึง 13 กุมภาพันธ์เนี่ย5 เดือนเศษๆเนี่ย ท่านจะต้องบริหารจัดการในเรื่องพวกนี้ให้ดีนะเรื่องที่ผมว่ามาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นะครับอย่าลืมว่าพระเสาราหูตัวนี้ บางทีก็มีเรื่องของคดีความด้วยนะคดีความกับใครคดีความกับฟ้องร้องกับพี่น้องของท่านนั่นแหละ ฟ้องร้องกับพี่เขยน้องเขยพี่สะใภ้น้องสะใภ้ของท่านนั่นแหละครับนะ ท่านต้องวางแผนอะไรให้ดีคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีนะครับนะครับ เนี่ยอันนี้ผมทายแบบนี้นะครับ วางแผนให้ดีนะครับ การกระทำการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องใช้สติปัญญานะครับเหมือนกับ พิชัยสงครามนะครับ แม่ทัพที่ฉลาดนะครับ จะไม่ตัดสินใจเปิดศึกด้วยโทสะโชแล่นนะครับนะ การจะเปิดศึกสงครามนะครับบ้านเมืองจะต้องได้ประโยชน์เท่านั้นนะครับถึงจะเปิดศึกสงครามนะครับนะเหมือนกันครับท่านจะทำอะไรเนี่ยในชีวิต ท่านก็ต้องคิดถึงผลดีผลเสียนะครับเอ้ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันมีผลดีอะไรต่อท่านบ้าง นะมันมีผลเสียต่ออะไรท่านบ้างท่านจะต้องคิดตรงนี้นะครับนะมันจะเป็นการดึงสติท่านนะครับนะเอาละครับก็ จบคำทำนายเท่านี้นะครับนะเป็นคำทำนายสาธารณะนะครับภาพรวมดาวจรนะครับนะแน่นอนครับมันไม่ตรงกับทุกคนหรอกครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับนะ แต่ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวผมรับดวงส่วนตัวนะเพราะอาชีพหลักผมเลยนะดูดวงส่วนตัวนะครับนะอันนี้ก็ทำเสริมไปนะครับทำเท่าที่ทำได้นะครับนะครับ จะได้กี่คลิปเดือนนี้ได้กี่คลิปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ แล้วก็คลิปล่าก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปที่ว่า ธนาคารล้มอะไรจั่วปกคลิปนะ พุธมหาอุดนะพุธมหาอุดเนี่ยนะและหลังจากนั้นมันก็จะมีดาวมาทยอยอยู่ พบ เรือนอริของโลกเนี่ยเลงไม่ได้เลงหรอกตีโกนกับมฤตยูเนี่ย ตั้งแต่กันยาเดือนนี้ทั้งเดือนแล้วก็ตุลาทั้งเดือนเนี่ยมันจะทำให้ทองคำพุ่ง ทำนิวไฮเป็นระยะระยะระยะนะอย่างวันนี้วันที่16เนี่ยทองคำก็ทำนิวไฮระเบิดระเบ้อเลยนะฮือฮาทะลุไปถึงบาทของรูปพรรณนะ 50,600 กว่าบาทนะครับนะแล้วก็ทองแท่งเนี่ย 55,300 กว่าบาทนะครับนะหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะแล้วทะลุทำลายทุกสถิติผมก็ทายถูกนะครับนะ และทายว่าไอ้ เสาราหูเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ นะ มันทำมุมตีไอ้ ฉาก90องศากับ มฤตยูเนี่ยที่พบอันนี้มันหมายถึงธนาคารระบบการเงินครับในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ทายเกี่ยวว่า ธนาคารไทยจะล้มผมไม่ได้ทายอย่างนั้นนะครับนะ ผมทายธนาคารทั่วโลกครับที่ธนาคารอเมริกาธนาคารยุโรปนู่นนะครับนะครับส่วนธนาคารไทยมันก็ได้หางเลขที่ว่าเห็นไหมที่คนแห่ไปถอนเงินกันวันอาทิตย์ ที่15แล้วก็ต่อด้วย วันจันทร์ที่ วันอาทิตย์ที่14วันจันทร์ที่15นะครับนะวันนี้วันอังคารที่16นะครับที่มันแห่ไปถอนเงินกันนะครับนะ นั่นแหละครับมันก็เกิดจากอิทธิพลดวงดาวผมก็ทายถูกนะครับนะ ผมไม่ได้ทายว่าธนาคารไทยจะล้มนะเพราะธนาคารไทยโอ้โหตระกูลโสภณพนิชตระกูลร่ำซำรวยจะตายนะครับนะไม่ล้มหรอกครับนะครับแต่อาจจะซวนเซนิดหน่อยนะครับมีเรื่องอย่างธนาคารกรุงเทพเมื่อต้นเดือน กันยาเดือนนี้ไม่กี่วันนี่แหละก็อยู่ๆก็เงินหายจากบัญชีทั่วประเทศไทยนะครับนะบางคนก็เงินติดลบอย่างนี้นะแต่เขาก็แก้ไขได้ภายในวันเดียวนะครับนะครับคือที่ผมทายออกคลิปตรงนั้นน่ะ คือแน่นอนเขาไอ้ปกคลิปเนี่ย กฎ YouTube เขาบังคับนะว่าเฮ้ยคุณต้องทำปกนะเขาบอกเลยนะว่ามันต้อง กระชากใจคนดู นะครับหยุดนิ้วคนดูนะครับนะมันจะมาเขียนเยินเยอะไม่ได้เหมือนกับ พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์นะครับมันก็ต้องทำให้คำที่มันหวือหวานะ นายกถูกตืบอย่างนี้นะหรือใช้คำที่มันแบบ <laughs> แรงๆนะครับนะครับ คือเนี่ยคือไอ้ เสาราหูเนี่ยมันทำให้ดวงธนาคารตกเงินตาตกนะครับนะเรื่องกับเงินทองเนี่ยมันดวงตกปั่นป่วนวุ่นวายเดือดร้อนอื้อฉาว นะครับ ท่านหนักสุดคือธนาคารล้มนะครับนะครับแต่ไม่ได้ธนาคารเมืองไทยนะธนาคารเมืองนอกเพราะผมทายดวงชะตาโลกนะครับนะเอาละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ